Ford Focus เครื่องยนต์ สองพัน Sport Hatchback เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ บี เอส แล้วก็ ซี ดี ค่ะ Push Start ก็มีค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างหลังนั่งสบายค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ถ้าคนซื้อประวัติดีส่งเดือนละ หกพัน บาท คนซื้อได้รับรวมที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ข้างหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วก็มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ มูนรูฟระบบไฟฟ้าค่ะ ข้างหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เบาะหลังสามารถพับได้อีกต่างหากค่ะ ข้างหลังกว้างมากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ ปรึกษารายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ